พาคุณผู้ชมไปที่หาดใหญ่กันบ้างนะครับต้องบอกนะครับว่าเขาได้มีการดีเดย์ครับวันที่ เก้า มกราคมนี้นะครับเริ่มใช้ระบบตัดคะแนนนะครับความประพฤติในการขับรถและก็ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็มองว่าช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างวินัยจราจรแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ครับ อย่างที่บอกนะครับว่าผู้สื่อข่าวได้มีการลงพื้นที่ครับไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่หลังจากที่ได้มีการนำระบบการตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถแล้วก็ตัดแต้มใบขับขี่เพื่อที่จะเสริมสร้างวินัยการจราจรนะครับเป้าหมายก็เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุบนท้องถนนซึ่งก็จะมีการบังคับใช้ในวันที่ เก้า มกราคมนี้นะครับในเรื่องนี้ครับนายวีรยุทธ์สุวรรณรัตน์อาชีพนะครับก็คือไรเดอร์ส่งอาหารที่ในแต่ละวันเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าถึงมุมมองในเรื่องนี้ว่าเมื่อมีมาตรการนี้ออกมาเนี่ยก็ทำให้ผู้ประกอบอาชีพอย่างไรเดอร์บางคนเนี่ยที่ต้องทำรอบในแต่ละวันเนี่ยให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับหมายความว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นจึงต้องมีการแข่งกับการทำเวลาบนท้องถนนอาจจะมีพฤติกรรมนะครับในเรื่องของการฝ่าไฟแดงบ้างไม่เคารพกฎจราจรการแซงการเบียดการตัดเลนนะครับและก็ได้กลับมาคิดและถึงตระหนักนะครับในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเพราะได้นะครับ ต้องห่วงใยสำหรับเพื่อนร่วมทางให้มากขึ้นครับ
ก็เขาบอกนะคะว่าถ้าเปรียบกับกฎหมายกฎจราจรของต่างประเทศก็จะมีความเข้มงวดมาก ถ้าทำผิดแค่ครั้งเดียวจะมีการระงับใบอนุญาตขับขี่ในทันที แต่กฎหมายจราจรของประเทศไทยได้มีการอารุ่มอร่วยมากนะคะ ให้โอกาสในการแก้ไขเมื่อทำผิดค่ะ ซึ่งถ้าหากนำกฎหมายจราจรในต่างประเทศมาใช้ในประเทศไทย ประชาชนอาจจะรับไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะว่าการที่มีมาตรการเรื่องของระบบตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถออกมาบังคับใช้นะคะ ส่วนตัวแล้วคุณวีรยุทธ์เขาก็เห็นด้วยเป็นอย่างมาก เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการลดอุบัติเหตุทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะได้คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตบนท้องถนนร่วมกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็คือผมคิดว่า หากเราปฏิบัติตามกฎจราจรอ่ะ ผมว่าเราก็ไม่ได้น่าจะเดือดร้อนอะไรเพราะว่า ฝ่าไฟแดง มันก็เดือดร้อนคนอื่นอยู่แล้วอ่าเผลอๆก็เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งการตัดแต้มเนี่ยอ่า มันก็เหมือนกับว่าอ่าแต้มลดน้อยลงเนี่ยอ่าเราก็ต้องไปเพื่อเพิ่มแต้ม ในขนส่งเนี่ยคือเราต้องไปอบรมเพิ่มใช่ไหมครับที่เขาบอก อ่ามันก็เป็นการว่าอ่าเราก็เข้าไปอบรมเพื่อที่ให้เราอ่ะ ได้รู้การมีมารยาทบนท้องถนนมากขึ้นการเคารพกฎจราจรมากขึ้น แบบระบบตัดแต้มเข้ามาเนี่ยผมว่ามันก็ดีคือมันช่วยให้คน ได้คำนึงการใช้ชีวิตบนท้องถนนได้มากขึ้นนะครับผมห่วงคนรอบข้างได้มากขึ้นนะครับผม ฉะนั้นแล้วผมว่า จุดเริ่มต้นของเราคือมาจากตัวเราก่อนดีกว่าในการใช้รถใช้ถนน